เอาใจคนอยากได้รถไปใช้ในช่วงวันสงกรานต์อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะวันนี้ผมมีรถกระบะดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ใช้ครับ เนี่ยคุณผู้ชมคุณดูดิเนี่ยคุณดูตัวผมกับตัวรถดิคือมันเท่มันเหมาะกับผู้ชายขนาดไหนตัวนี้คือตัว TOYOTA REVO ROCCO 2.8 G PRERUNNER นั่นเองเป็นตัวท็อปด้วยนะแล้วสีเนี่ยสีเขียวลายทหารผมก็ไม่รู้ว่าบางคนเรียกว่าสีอะไรแต่ผมคิดว่าสีมันก็ค่อนข้างคล้ายแล้วก็ดูมีความแตกต่างจากรถกระบะสีทั่วไปบนโลกใบนี้นี่ใช้คำว่าบนโลกใบนี้พูดเวอร์ซะเหลือเกินคันนี้นะปี 2020 ใช้มาแล้วทั้งหมด 3 ปีนะครับแล้วไมล์ใช้ไปทั้งหมด 50,000 กิโลเมตรลองคำนวณดูแล้วกันว่าแต่ละปีใช้ไปเท่าไหร่นะครับทุกคนและราคาก็จัดว่าหายไปเยอะเลยนะตอนนี้เหลือเพียงแค่ 138,000 บาทเท่านั้นถ้าใครอยากได้รถกระบะนะ REVO ROCCO ตัวแข็งแรงตัวดุดันสีแบบนี้นะฮะเอาไปใช้ช่วงสงกรานต์ก็รีบทักเข้ามาแล้วกันนะครับตอนนี้นะย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่าเหลือราคาเพียงแค่ 138,000 บาทเท่านั้นยังไงนะถ้าใครสนใจทักเข้ามาที่เพจของเรา Facebook KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มเราจะมี Facebook YouTube Line แอดนะ Line แอดเดี๋ยวขึ้น QR code ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้ววันนี้นะเดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถกระบะกันดีกว่านะครับว่าสภาพดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะไปดูกันครับ มาครับเรามาดูตัวรอบคันของตัว REVO ROCCO 2.8 กันดีกว่าว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเลยฝากระโปรงด้านบนนะฮะตอนนี้มีแค่ฝุ่นเล็กน้อยไฟด้านซ้ายหลอดโปรเจคเตอร์ LED นะครับสภาพไม่อมเหลืองแน่นอนเพราะรถใช้มาน้อยมากไฟตัดหมอกด้านล่างพอ parking sensor ครับกระจังหน้าโลโก้โตโยต้านะครับไฟด้านขวาสภาพดีนะฮะดูให้ดูดีๆไม่มีรอยสะเก็ดเม็ดหินเลยนะไฟตัดหมอกนะฮะด้านล่างนะฮะนี่เลยพร้อม parking sensor นะครับคิ้วซุ้มล้อหนาๆนะสไตล์ REVO ROCCO ครับล้อแม็กนะครับนี่เลยสีดำล้วนบวกเทาเล็กน้อยเห็นไหมขอบเทาตรงกลางสีดำถือว่ามีสไตล์ยางนะฮะคันนี้นะ R18 นะครับปี 2020 นั่นเองครับนี่เลยตัวกระจกนะฮะสีออกดำด้านนะฮะสวยเหมือนกันนะตรงนี้เนี่ย เห็นปะ ไฟเลี้ยวไม่มีรอยร้าวนะมือจับเหมือนกันสีออกดำด้านนะครับแล้วมีตัวฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยนะล้อแม็กด้านหลังนะครับนี่เลย ดูสภาพเดิมๆลงแว็กลงอะไรให้เรียบร้อยนะดอกยางนะฮะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับขอบ 18 ปี 2020 ครับ roll bar ด้านหลังนะครับโอ้โหดำด้านสีสวยมากดูโอ้โห นี่นะพื้นที่เก็บของด้านหลังนะฮะเหลือเฟือโลโก้ Hilux นะฮะตรงนี้ก่อนเปิดนั่นเองนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะไฟด้านหลังแนวตั้งสวยงามสไตล์ REVO นะสติกเกอร์ REVO ROCCO ครับล้อแม็กนะครับ ดู โอ้ ใหม่กิฟกระจกด้านซ้ายนะครับดำด้านนะครับสวยงาม ไฟเลี้ยวไม่มีรอยร้าวไม่อมเหลือง ด้านล่างยังไม่โดนแดดกัดสักเท่าไหร่ครบไปเลยตรงประตูนะโลโก้ Hilux โครเมียมนะฮะ 2.8 ติดไว้ที่ตรงประตูนั่นเองล้อแม็กด้านซ้ายด้านหน้านะครับนี่เลยนะฮะล้อสุดท้ายของคันนี้นะสภาพโดยรวมถือว่าไม่มีโดนเบียดฟุตบาทเลยนะถือว่าเจ้าของเก่าดูแลตัวรถเป็นอย่างดีเลยยังไงก็ฝาก REVO ROCCO คันนี้ไว้ด้วยนะครับเครื่องใหญ่เหมือนกันนะ 2.8 นะครับ รถทุกรถนะก็จะมีสไตล์มีความต่างกันอยู่แล้วนะฮะแล้วแต่คนชอบนะซึ่งสิ่งแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยคือในส่วนของการขับเคลื่อนทุกอย่างเนี่ยผมว่าโอเคแล้วแหละแต่คือตัวจอเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกได้เลยว่ามันตะหงิดตะหงิดนิดนึงคือตัวความสว่างของจอมันน้อยไปนิดนึงเวลาเราดูเราจะต้องเพ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในที่มืดตรงนี้ด้วยแต่ผมก็รีวิวตามสภาพจริงเนี่ยตอนนี้ตรงนี้เลยอะไรเงี้ยทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูกันไมล์นะใช้ไป 53,720 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่า 3 ปีนะทุกคนลองคำนวณดูนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบ multifunction cruise control ครบฟังก์ชันทุกอย่างนะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็จะด้านบนเนี่ยจะมีแดงๆเดินได้ด้วยด้ายแดงนะ แต่ใช้งานได้ปกตินั่นเองตัวจอเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะว่าออปชันมันไม่ได้เยอะมากนะฮะกดเมนูนะฮะก็จะมีพวกเครื่องเสียงโทรศัพท์แอปข้อมูลการตั้งค่านั่นเองนะครับตัวแอร์นะแยกปรับซ้ายขวาไม่ได้นะก็หมุนเอาตรงนี้ตัวองศาเนี่ยก็จะหมุนด้านขวาตัวความแรงของพัดลมก็จะหมุนตรง A/C ด้านซ้ายนั่นเองนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมี USB นะฮะ1รู AUX นะฮะโอเคแล้วคันนี้นะครับก็จะมี Eco Mode แล้วก็มี Power Mode ด้วยนะครับเบรกมือตรงนี้เลยคือออปชันรถกระบะนะครับทุกคนมันไม่ได้เยอะมากแล้วก็ถ้าใครซื้อคันนี้กับผมไปนะผมแถมกล้องตัวนี้ให้ไปเลยนั่นเองนะครับด้านบนก็จะมีที่เก็บแว่นเล็กน้อยนะครับตัวเบาะนะครับก็เป็นเบาะแบบ manual ฝั่งผู้โดยสารจะเป็น manual ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นไฟฟ้านั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับเป็นตัวท็อปขับ4นะครับซึ่งสามารถปรับเป็นขับ2ได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวเบาะผมไม่ลง detail เยอะเพราะว่าเบาะมันสีเรียบนะฮะสีแบบออกเทาดำเหมือนกันแต่ว่าสภาพรอยเหี่ยวด้านข้างเนี่ยถือว่าน้อยนะสำหรับรถ3ปีถือว่าผ่านถือว่าเอาไปใช้ได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอนในส่วนของพื้นที่ด้านหลังเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กว้างมากพื้นที่มีในระดับหนึ่งแล้วกันก็วางขาวางอะไรได้นะฮะแล้วก็มันเป็น4ประตูด้วยไงทุกคนตัวแอร์ด้านหลังก็จะมีนะฮะแล้วก็มีที่เกี่ยวของตรงนี้นะอย่างละอันตัวเบาะสภาพดีนะครับ ยังไงนะครับตัว Revo มันก็ขายได้ในตัวของมันอยู่แล้วนะเพราะว่ารถมันดูเท่ดูดุดัน แล้วก็ดูมีสไตล์และสีคันนี้ก็ค่อนข้างเท่เหมือนกันก็ยังไงนะถ้าใครกำลังสนใจรถกระบะนะครับผมอยากให้ดูคลิปนี้แล้วก็เผื่อเป็นตัวตัดสินใจให้กับทุกคนนะในการซื้อรถนะครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com